สวัสดีค่ะเช้านี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ก็จะมาดูสองแม่ลูกนะคะ จะมาเปิดน้ำนะคะสายยางเอามาแล้วนะคะนี่ แม่ดากลับลงไปเอาสายยางเนาะเอาสายยางมาแล้วก็จะเอาฟางเอาลำไว้ให้สองแม่ลูกนะคะ ก็จะเตรียมน้ำไว้ด้วยนะคะ ฟางก็ยังเหลืออยู่นะคะ ฟางก็ยังเหลืออยู่ เอา มากินหมักละกอกันเร็วบุญรอด มามามาเอา มะละกอ อ้าวไม่กินเหรอ นี่ไง ฮะ พอยังนึกอยู่ว่ามันเอามานำอยู่บ่ไม่เห็นบ่อยู่ตารางขนาดพี่ลุงเสือ อยู่ตารางขนาดไม่เห็นบ่ เออ เออนั่นแหละมันเป็นทางกระสีแล้วเขาว่าเขาเห็นแวบๆอยู่หั่นล่ะแต่ว่าเขามีหูจักว่าเขาละเก็บไว้ที่เลิกหั่นนะ เดี๋ยวเด้อ ก็เอาให้ เอาโม่ก่อน ต้องเอากระมังมาอีกอันนึง มาให้บุญรอด หาบุญรอด มากินตรงนี้ลูก ห้าสีบอกมันนี้กัน เก็บไว้ในร่มให้นะขอบคุณเด้อ มาหาจอบหาเสียมนะคะแต่ว่าไม่เจอนะคะ แล้วก็ จะวิ่งไปหาของ ให้เขานะคะ มาตามหาสิ่งนี้ให้ลุงเสือนะคะ แล้วก็ตามหา เสียมจกนะคะยังไม่เจอนะคะ ตามหาสิ่งนี้ให้ลุงเสือภาษาเพราะว่าเขาจะไปทำงานต่อนะคะ แล้วก็มาตามหาจอบนะคะ มักจกใหญ่นะคะแต่ไม่เจอนะคะ วันนี้วุ่นวุ่นนะคะ เอฟ ซี ชาวบ้านมาช่วยเนาะก็ อาจจะวุ่นวุ่นนิดนึงนะคะเตรียมหาอุปกรณ์นะคะ เสียมจกเสียม ไปขุดร่องน้ำนะคะ ทางน้ำไหล แต่ว่าหาไม่เจอ หาเสียมจกไม่เจอ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลง แม่นบ่ เฮ้ย ไปไหนอ้าวไปไหน
ขออนุญาตป้านั่งข้างหน้าไปเที่ยวก่อนนะ
โอ้โห ไปซะแล
นี้่
ว
นะตามหาสิ่งนี
เออนี่แหละตามหามาให้
้ ยังอยู่ไหม
แต่ว่ายังหาจอบไม่เจอเลยหาหมักจกไง
มาจบ
เออหาหมักจกไงบ่เห็น
นี่เอ้า
มืดมันถือไปมืดมันถือไปแล้ววันนี้มันหาไม่เห็น ย่าเขาจะไปต้อน้ำเด้อ ใส่คอกงัว ขอใส่ เออเขาเอาขึ้นไปล่ะจะมีหูมันละถึงอยู่บ่ พูดแล้วอยู่มองกะยะพูดละ <laughs>
จะไปต่อค้าได้ขยะบ่
เออ
นั่นแหละก็บอกว่าจะเก็บไปทิ้ง
<laughs>
มาแจ็คของดี
อืมไปไปต่อนะคะ ไปต่อน้ำ สายยางเอาขึ้นไปแล้วไม่รู้ว่าจะถึง หรือไม่ถึงลุ้นกันค่ะ ถ้าไม่ถึงก็ อ่า ถ้าไม่ถึงก็อะไร ถ้าไม่ถึงก็ เอาขึ้นไปต่ออีกเนาะ วันนี้ก็คงจะวิ่งทั้งวันล่ะค่ะ ต่อน้ำก่อน สองแม่ลูกก็คงจะหิวน้ำ โอ้ หมดแล้วหรือ ส่วนบุญรอดก็ให้กินเป็นกระสอบเลย ทั้งฟางทั้งลำ ไหนดูสิ หมดหรือยัง อ้าว ของแม่กินหมดแล้ว ไม่มีเหลือ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาก่อนนะ อร่อยไหมบุญรอด ไม่ต้องให้ถึงหรอก เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะแย่งกินหมด เดี๋ยวบุญรอดจะไม่ได้กินเนาะ บุญรอดเนาะ อ่ะ กินเข้าไปลูกเอ๋ย คงจะไม่ได้ออกนะ ก็จะใส่ไว้ให้เต็มทั้งสองถังนะคะ ดูก่อน สายไหนเป็นสายไหน เพราะมันขาดกระท่อนกระแท่น ลองดูก่อน อันที่ซื้อมาใหม่นะสายยางมันเล็กเกินไป น้ำมันก็เลยไม่ไหล น้ำมันไม่ไหลก็เลย ก็เลยเอาออก ไหนล่ะ เออ อันนี้ ไปทางนี้ เราจะดึงนะคะ ดึงจากทางนี้ ไป ไปทางนี้ ดึงมาทางนี้นะคะ ต่อจากนี้ แล้วก็เอาสายนี้ ต่อไปทางนี้ แต่ว่าสายยางมันแตกนะคะ สายยางมันแตกเราต้องได้ตัดออก ตัดแล้วก็ต่อ แต่ก็ต้องไปหามีดก่อนนะ ไปหามีดก่อนนะคะ ใจเย็น มาค่ะ ลองต่อดูนะคะ น้ำจะไหลไหม จะถึงหรือเปล่านะคะ ก็ต่อ ไม่ตัด เพราะว่ามันแตก ก็ต่อ เราก็จะมาต่อ ตรงนี้อีก ตรงนี้ก็หารอยแตกก่อนนะ ไม่แตกหรือ ไม่มีรอยแตกด้วยดิ อืม ไม่มีรอยแตก ต้องลนไฟก่อน ลนไฟให้สายยางมันนิ่มก่อนนะ อืม โอ้ มันก็ร้อนมากๆเลยนะเนี่ย เพราะว่ามันสายยางเข้ากัน ลองไปเปิดดูสิ เดี๋ยวแม่ดาลองไปเปิดน้ำดูก่อนนะ ว่าน้ำมันจะไหลหรือเปล่า ต่อเสร็จแล้วนะคะ ไหนดูซิน้ำมาหรือยัง โอ้มาแล้ว เดี๋ยวจะต้องล้างถังก่อนนะ จะต้องเอาถังนี้มาใส่ให้แม่ก่อน เพราะว่าถังอันนี้มันยกได้ค่ะ เอฟ ซี ถังซีเมนต์นะมันยกไม่ได้มันหนัก มันย้ายไม่ได้ เดี๋ยว ถอยไปก่อนถอยไปก่อน ถอยไปก่อน หาที่ตั้งก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น น้ำมาสิ ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อน ล้างใบไม้ออกก่อน ถังอันนี้นะคะ เอฟ ซี ใบละร้อยเองนะ ยกไปไหนก็ได้ ล้างก็ง่าย กิน เออกิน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  กินไป เดี๋ยวจะเปลี่ยนถังน้ำก่อน ส่วนบุญรอดมองตาแป๋วเลยนะ เดี๋ยวจะใส่ให้คนละอัน อันนี้ให้แม่ อันนี้สำหรับให้แม่ เราไม่ต้องให้มันหกนะคะ ไม่ต้องคว่ำเราก็มัดใส่เสานะคะ มัดใส่เสาไว้อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนถังนี้นะคะ เอาไว้ให้บุญรอดนะคะ นะ อ่ะขยับไปขยับไป แม่เปลี่ยนน้ำก่อน ล้างถังก่อน ความจริงมันก็เปิดตูดได้นะ แต่ว่าไม่ได้เอาครีมมา มันต้องเอาครีมมาขัน ขันตรงนี้นะ แล้วเอามือเปล่าขันไม่ได้ มันแน่น โอ้ได้อยู่ นั่น เออได้อยู่ได้อยู่ เปิดตูดได้อันถังนี้นะ แต่ว่าอีกถังหนึ่งมันเปิดตูดไม่ได้ เอฟ ซี ก็ช่วยดูคลิปให้ด้วยนะคะ เอาน้ำมาใส่ถังเลยเด้อ เดี๋ยวจะว่าไม่เอาน้ำให้น้องกินนะคะ เอาน้ำมาใส่ถังแล้วใส่สองถังแล้ว ถังอันนั้นมันเปิดตูดไม่ได้ค่ะถังใบนั้นน่ะ ก็เลยไม่ใส่ มันเปิดตูดไม่ได้ คือมันยกไม่ไหว ถ้าเปิดตูดไม่ได้ก็คือยกไม่ไหว อ้าว มองหาอะไรล่ะ อ้าว น้ำไม่ไหลซะงั้น หลุดตรงไหนอีกล่ะ โอ้ยเนาะ เดินกลับไปหาน้ำก่อนนะ ว่าไงอดำเห็นน้ำแม่หลุดไหม ก็ไม่หลุดนะ น้ำก็ไหลอยู่ อ้าวแล้วมันหลุดตรงไหนล่ะไปดูสิ อ๋อไหลแล้วอ่ะกินน้ำไปนี่ กินไปกินไปเดี๋ยวจะใส่ให้เต็มถัง ไม่มี ไม่มีหมดแล้ว กินฟางไป เออนั่นละ ในระหว่างรอน้ำนะคะแม่ดาก็จะเก็บ ปุ๋ยก่อนนะ ส่วนก่อไฟเมื่อคืนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ รอน้ำก่อน เก็บอันนี้ก่อน ส่วนน้ำนี้ก็ ถังนี้ก็ ไม่รู้จะทำอย่างไร แม่ดาก็ยังไม่ทันได้ ไปช่วยทางด้านหน้าเลยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ชมคลิปเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ แม่ดาก็ได้ปลีกตัวมาที่ไม่เห็นแม่ดาอยู่กับเพื่อนๆก็มาดูนี่แหละค่ะสองแม่ลูกนี่แหละค่ะ เปียกก็เปียกนะ อยู่ที่นอนก็เปียก ถ้าเปียกแล้วก็จะมีมะลงแมลงเยอะนะ แมลงวันก็เยอะ ว้า เสือกก็เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นนะ เพื่อไม่ให้มีแมลงนะคะก็ต้อง เก็บออก โอ้ จะได้สะอาดสะอ้านจะได้ไม่มีแมลง มาลงแมลง ถ้าเราไม่เก็บทุกวันนะ มันก็จะเก็บยากนะสิมันเยอะ เออ มันต้องไปเก็บทุกวัน ไม่งั้นมันเยอะ เออ เออ เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะหลบหน่อย หลบแม่หน่อยเร็วถอย ถอยไป ถอยไปแม่จะเก็บตรงนี้ นั่นแม่ก็จะโหดร้ายแล้วสิ เออ โอ้ น้ำไม่ไหลอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่แหละปัญหา ไม่รู้มันเป็นอะไร พอเปิดทีไรนะเปิดแป๊บเดียว ไม่ไหลอีกแล้ว ไม่ ไม่เต็มถังสักที นะ น้ำหยุดไหลซะแล้ว น้ำหยุดไหลแล้วไม่เต็มถังสักที ไม่รู้มันเป็นอะไร ปัญหาแบบนี้แหละแม่ย่าอาชีถึงไม่เอาน้ำใส่ถัง ใส่ไม่เคยเต็มถังน้ำมันหลุด น้ำมันไม่หลุดหรอกค่ะมันไม่ไหลซื่อๆนี่ รู้มันเป็นอะไร ไปดูก็น้ำก็เปิดอยู่ แต่มันไม่ไหล ไม่จะใส่ให้เต็มถังก็ไม่เต็มแล้วนี่ ไม่รู้เดินไปเดินมานี่ก็จะเที่ยงแล้วนี่ ไปทำใหม่ก่อน แม่ดาก็ถอดข้อต่อออกนะคะ เพราะว่าน้ำไม่ไหลอาจจะเป็นว่าข้อต่อมันเล็กเนาะข้อต่อมันเล็กน้ำไหลไม่สะดวกมันก็เลยไม่ไหล แม่ดาก็เลยนี่ถอดออกแล้วก็ตัดตัดต่อนะคะลนไฟเอานะ ลนไฟเอาให้มันให้มันอ่อนๆแล้วก็ ให้มันสวมกันได้ก็เลยสวมเข้าไปแล้ว เดี๋ยวลองไปเปิดใหม่ดูสิ ว่ามันจะเป็นอย่างไร ที่นอนเปียกหมดแล้วบุญรอด เดินไปดูน้ำนะคะน้ำมันไม่ไหลนะคะเมื่อกี้ สามรอบแล้วเดินไปดูน้ำ พอไหลได้สักพักก็หยุดไหล พอไหลได้สักพักก็หยุดไหล โอ้ยเดินจนเหนื่อยแล้ว เปียกหมดแล้วบุญรอด ไม่มีที่นอนแล้ว เรียกหมดแล้วนี่เห็นไหม น้ำมันหลุดออกจากถัง ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก นอนไปเลย อ้าวอันนั้นก็เอาออกมาให้ยัง เอา เอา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  กินไป ยังไงหยุดไหลหรือยัง หยุดอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี ไม่ได้หยุดอีกแล้ว ไหลได้แป๊บเดียวแม่ดาเดินสามรอบแล้ว